โอ้ยตดทางเที่ยวซะ
เอาก่อน อย่าทิ้งนะยังเงื้องักนะโอมแขกบ่เที่ยงนี่
โอ้โหเอานะ
อย่าหัวอย่าหั
<laughs> น้องดอดไปยะ
ว เบิ่งมือน้ำหมอก
เราบอกอย่าหัวละจีตดใส่เจ้า <laughs> ผู้หลานว่ายันอาวตดใส่ โอ้ย
ร้อน
<laughs>
ห้าหลอด
มามาจับจ้า
แหน่แล้ว ต่อขายบัตร
เอาลองมาดู งัดไปจากเลิกอันนี้โอ้ยอย่า
เอาลวด
แกมาให้เขามา
ฮะ
อยู่หน่วงเด้อ
จะหน่วงนะ ปูนมันบ่แห้งนะ แตกแล้วเฮาตกโซ
เป็นอะไรเมื่อยบ่มื้อนี้
โซตะกี้พุ่น
เมื่อยคือเก่า โอ้เห็นอะไรสิสิได้แข็งแรงจ้ะบัดต้มไก่บ่ <laughs> เอาต้มไก่ฉลองประตูใหม่ได้ <laughs> ถ้าต้มไก่แม่นวนบ่เมื่อมื้อนี้ ฮะต้มบ่ <laughs> เอาแน่มึงหน้ากันว่า กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอสนวนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสนวนช่วงเวลาอ่าสิบสองโมงกว่าเนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็หลังจากกินข้าวกินน้ำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะทางสนวนก็สิพาน้องๆเพิ่น เฮ็ดประตูมื้อนี้เนาะสิประกอบ อ่าเป็นคู่เลยบาดนี้บ่ฮู้ว่ามันสิโอเคพอดีบ่เนาะก็ตามสนวนว่าละถ้าว่ามันผิดพลาดก็คือต้องว่า อ่าทางเราอ่านแทกบัตรผิดเนาะโดยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รอลุ้นรอชมพ่อพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นแนวใดหรือว่าสิออกมาสวยงามอย่างสมอ่าสมบูรณ์แบบบ่หรือว่าแนวใดเนาะหรือว่าผิดพลาดอันนี้ต้องรอลุ้นพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสนวนก็ครั้งแรกในชีวิตเนาะที่ว่าทางสนวนนี่ แบบ ทุ่มเทอ่ากับครอบครัวน้องส้มโอเนาะก็บ่เคยทุ่มเท อ่าครอบครัวใดครอบครัวอื่น ตั้งแต่เฮ็ดอ่าช่อง YouTube มาเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เป็นสะพานบุญทางพระผู้ใหญ่เพิ่นมานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยทางสนวนก็บ่เคยอ่าทุ่มเทหรือว่าเฮ็ดนี่เฮ็ดหันให้กับครอบครัวเพิ่นด้วยความสามารถตัวเองเนาะโดยคือว่าครั้งนี้คือว่า สุดฝีมือเลยก็สุดความคิดสามารถของสาวนวลพี่น้องเอ้ย สาวนวลก็เป็นคนแนะนำทางเพิ่นก็เป็นคนตัดไม้ตัดหยังหั้นล่ะเนาะบางทีก็ทางอาวเพิ่นหรือว่าย่าน้องสมโอเพิ่นก็ สิบ่เป็นปานใดบางทีก็เอาไม้ประกบหน้ากันก็บ่เป็นเพิ่นว่าเนาะเมื่อวานนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะก็คือว่าเนี่ยเนาะก็บ่ว่าเพิ่นพี่น้องบางทีก็สิอาจบ่ฮู้อีดี เพราะว่าบ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยประสบการณ์เนาะโดยเอาจังไรคลิปนี้ไปรอลุ้นรอติดตาม กับสาวนวลได้พี่น้องเอ้ยโดย อ่าพี่น้องเหมือนว่ามืดผ้ามืดฝนคือฝนสิตกเนาะโอ้บ่มีแสงแดดมานี่เนาะประตูที่ทางสนวนเฮ็ดอ่ะจังใดก็เฮ็ดบ่งามเด้ออันนั้นก็ติเตือนกันได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยว่าทางสนวนเฮ็ดงามหรือบ่งามเนาะเอาส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาไปปักละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาเอาไม้มาเยี่ยอ้าวไข่น้อยพี่น้องเอ้ยไอ้ยะเฮ็ดจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะระวังทับตีนเจ้าของเด้ออืมเฮ็ดหลายบาดได้เฮ็ดทางเก่าล่ะอ่าตกคือลมแท้มื้อนี้เนาะฝนสิตกบ่พี่น้องเอ้ย
ลมก็ฝนตกบ่ลมเนาะ
แม่นเพราะว่านี่สงัดมานี่บัดลม
นั่นแหละความเลยเลยคาตอกคาตอกมันบ่ค่อยลง
ผืดบ่มันผืดบ่พอแล้วได้แล้ว
บ่ละตัดทั้งคนไปตัดแล้วจังบากว่าเดียว
อืมตัดเด้อ
จังบ่ซ่านี่เสีย
แล้วจัง อืม
มันคืออะไร
ก็ฝืดเนาะอืมอ่าได้แล้วบ่ะ
แล้ว
พูดพูด
<laughs> มันมีแต่อยากเฮ็ดเนาะเพิ่นน่ะ
นั่นแหละ ด่าเวลาได้
กูบ่ให้อาผู้แฮงเฮ็ดนั่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยอู
ได้ได้ได้
้ ได้บ่ได้บ่ได้ เอาเอาความสามารถเพิ่นเฮ็ดจังไรอยากเฮ็ด
บ่ได้อยากไปเป็นตำรวจชูซี่บ่ได้ดอกถือ
เอา อืม เป็นตำรวจบ่
ถือถือประชาชนตีนตองแล้ว
โอ้ยมีนวลมาอย่าจำนวดซื่อๆหรอกมีนวลมา
นั่นแหละยังว่า อ่านอ่าน
ตำเป็นตำรวจดีใครอยู่ดอก
อ่าน ช้าเวลาได้แม่นวลมันสิมาเฝ้าเจ้าผู้เดียวได้
<laughs>
เออ
อ่ะครึ่งฮะอ่ะ
เห็นบอกว่านี่มันคำมึกคุณบ่จะหอดเฮือน
อ่ะ เห็นบอกเพิ่นแฮงฮะ
อะเด้เขาตอบนะ มันจะคือเพิ่นทิมขึ้นพ้นไอ้น้อยบนคนบ่อยู่
ง่ายถึงมัน
เออ เอา
อืม อืม
คือหัว
แทงเอาไหมล่ะ อืม แทงสิ่งซี่บ่ซะเด้แม่แบบให้มีนวลบอกฮะนั่นเอาไม้ตัวนั้นมาแทกแล้วตอนเดือเท่าไรเขาก็ขีดแล้วก็ตัด สมมุติเอามาล่ะ อืม อืมเอา
จะมาจับ
ตัดมา อ่ะจังใดก็รอเบิ่งจักพักหนึงพี่น้องเอ้ยพากันเฮ็ดก่อนเนาะโดย อ่ะพี่น้องเอ้ยร่วมมือร่วมใจกันมานี่ก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ทีนี้ก็ทางสนองก็สิได้ ประกอบบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ป้าแล้ว
ประกอบเนาะ เอามาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ว่าผู้ดีหรือว่าสิห่างเหินเนาะ
ป้าไอ้ป้ามัน
เอาย่อมาย่อมาล่ะถ้าสิย่อมาก็ได้
บอกว่าสั่งป้าว่า เดี๋ยว
ย่อได้บ่สองคนนะ ทับเด้อฮะเด้อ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 
นั่ง
โอ้ยมีตู้ก็ได้ขอบใจขอบใจ
เลย
เย็นน้ำมาให้กินนั่น
ป้าสิทับกู
อืม
แบบย่อเตียงนะ
ต้องเพิ่น
ป้าจังหวะจองเนี่ยอยู่
เฮ็ด อืม
เอาออกแล้ววะเดี๋ยวไปใช้
เอาออกไปใช้
เอาออกเนาะ
เอาไปใช้เนาะ
ได้สตอ โอ้ย
หืม พี่มาต่อข้างพี่ ต้องข้าง มันพับใส่ข้างก่อน
นี่เนาะ
เออ สิเอาออกนอกสิเอาเข้าใน
เป็นหน่อย
อ่ะตอนนี้กำลังใส่บานพับให้พี่น้องเอ้ย
ยกดูโอนยกประตูเดินเอา เออเป็นบ่ได้เบ้าเด้ เอา จับใหม่ก็บ่จับ ต้องลงอีกคน ไหว <laughs> ว่าเขากูหักได้อีก เอาบ่มีหมองตอกได้มันมาหลอดจับ
ตอกนะ เดี่ยวไปหน่อย
อืม
อ่าตอกลงที่แน่ๆในให้มันเจ็บแน่นี่จะนำมาด้วยออก
อืม
เบิ้งพอตีเนี่ยมาสิเบิ้ง ตอกลงกิน
มันติดเลย
ตัวนี้อ่าตัวที่เร็วเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย กำลังกลุ่มใส่บรรพับ <laughs> กลุ่มใส่บรรพับมัน บรรพับบรรพับ
เอาลงอีแม่มึงบ่เจ็บมันตกใจ
เฮ็ดแบบเก่าเด้อบรรพับ ใส่กลางหนึ่งมาใส่
พูดเลย
แต่นี่แหละ
ขอบนี่หนึ่งเออ
ตำทางตะลุมนี่
ตั้งยังตัวลง
เด้หนอดแบบนี้ทำตำน่ะ เอาลูก พุ่นพุ่นไปพุ่นเจ้าพุ่นนะ
ผีออกจ้ะ
เอา
อืม
ไอ้น้อยเอาสิต่อขังพี่
เอา
บ่แม่นนี่ตอกนี่พี่
โบแมนนี่แล้วสิต่อกลางนี่
เอาลอกไปใส่น้อมไปลุกไปใส่น้อมไป
นี่ยับที่สุดคุณ
<laughs> เอ้ย
อู้เด็กตะปูก็บ่ออก
ใช่
ปักมืออยู่
เอาตัวยังให้มันปักเนาะ
อืม
ใส่แล้วมาทอด ที่ตอกแล้วก็ตอกแหละบัดนี้เบิ่ง
อืม
มียังหลอดในกำมือนี่มานะ
น็อตเห็ดยัง
มาใส่
ไม่ออกมา
เดี๋ยวกูปะได้ มันก็บ่ห้อย
ไอ้หน่อยตอกรถ
เอากูกบลงมาเลย เออให้หัวเข่ากูแบกกูเดียวกัน ถือว่าแล้วพับเข่าพับออกละ
ชึบ
มันหมดด้วย
ถือแล้วมันบ่ถือกับตัวนะ
นี่จริงๆนะ
เบิ่ง
มึงเลยมึง
อ่ะ เห็นงานงานกัน
อืม
เอานี้หลอดเอาเอาชนมาก่อน เอาหลอดเบิ่ง
อืมโอ้จังไข่งามดีเพื่อพี่น้องเอ้ยพวก อ่ะ
แม่บอกว่ามันถือก็กับตัวนี้ก็บไดีแนมค่ะมือโตม
มันถือกันนะ
ถือหรือบ่ถือ
ฮะ
ถือหรือบ่ถือ
จังหวะแล้ว
<laughs>
ตัวใส่
เฮ็ดได้ไหนแม่นบ่ได้นี่
เป็นคุณ
จะไปคน
เออก็เฮ็ดดุคือเก่าหั่นแหละเอาลูกมันออกนอก
นี่
ได้ดูแล้วบัด
โอ้ยนี่กระดูกนี่แหละนี่
อันนั้นบ่กระดูก
<laughs>
กระดูกล่างเราก็เป็นนั่นน่ะ
อย่าไปพูด
ตัวนี้อีกโอ้ยตดทางเที่ยวซะ
พอก่อน อย่าทิ้งนะยังงักนะโอมแขกบ่เที่ยงนี่
โอ้โห เอานัก
อย่าหัวอย่าหัว
ต้องดอดไปยะ
มือมือน้ำหมอก
เราบอกอย่าหัวละจีตดใส่เจ้า <laughs> ผู้หลานว่ายันอาวตดใส่โอ้ย
ไป
แล้วก็
ผู้อาผู้วานมายันเอาตดใส่เออ
กดใหญ่พวก
ผู้อาว่าอย่าอย่าปากอย่าปาก
จะก็เลยกระปูละปากจะละ
<laughs>
ยันยันเด็กตะปูโอ้ยชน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 
เออ
เฮ็ดซ้ำน่ะสองดอกเนี่ย
เอาฝนกันเนาะอยู่ๆก็ตกมาอีกแล้วบาดนี่
มันแรกก็ยังวะ
โอ้ย ฝนนั่น
จะเคาะได้
สาวขึ้นใหม่บ่นี่ ไอ้กวกบ่มาคุมแล้วบัดนี้ <laughs> ว่านี่ได้ภาพอย่างเมื่อ
แป้ง
<laughs> ซอยบึ้มบึ้มซะวานนี่เอาเรียบร้อยเอาลองย่อขึ้นดู เออย่อขึ้นบาดนี่
ปักมือสั่น
เอาค่อยๆ
ไอ้อย่างนั้นตาม
อืมเอาย่อย่อ
อ่าพักดูนะนี่ค่ะ ใช่ค่ะบอกมาห้ามก็เตียงนะมันจะง่ายนะ
มาละโอ้
เฮ้ย
เออในห้องอยู่บ้านฮะ
ขับไปก็ได้ค่ะ ยักษ์คนนี้
หายังมานุนก้นขีนก่อน
อ่าให้มันสูงเด้อ หาไม้มาห้องไปล่ะไป
ไม่ไปนี่
เอาส่วนไม้มาห้องให้มันบิดหน้าน้ำเด้อ อย่ามันดอกเออ เจนี่เจนั่นให้มันเสมอไว้ไว้ สองสองส่วนเด้อ
เอาออกนอกหรือเอาออกในไง ใครออกนอกหรือใครเข้าในไง
เข้าใน ถืออยู่บ่ล่ะ
ยังว่าแล้ว
ผิดบ่
ยังว่าแล้ว
หรือว่าผิดไปจักดอกอันนี้เนาะ
พริกกับเปลี่ยนสักที
แล้วโลดบาดนี้ผิดแล้วแล้วโลดบาด เป็นจังไรบาด
เอาใหม่โอ้ย
นี่บ่ต้องห้องพี่พี่ห้องข้างกลางก็ได้
นี่นะไม้นี่ก็ได้นะ
อืมให้มันสูงวิดน้ำยันมันมันอ่างน้ำชุมเจ้าน้ำนี่ฮะ
จับแต่แม่หัวนี่
อืม
ไปจับไปเทิงอีกบัดเดียว
อืมป้าเท่าละบ่เอา <laughs>
มา
อ่ะงัวจนเมื่อบ้านแล้วบัดนี้
นั่นแหละ
งัวออกไปหากินกันจนเมื่อบ้านบาดนี้ เอ
เอาเอาเขามาที่จะเกียนมันต้อง
อ
โอ้จับได้บ่
อืม
เอานี้เลยเหรอมันจะเห็นเหียกให้งามได้บ่แบบนี้
ไป
กูดิ
อ่ะพี่น้องเอ้ย
ได้
ยังระบอก
ใส่หัวผมมือแล้วแล้วบัดนี้
เออเออเออ
บ่ได้กินข้าวแล้วบัดนี้
ไปดูผัดจะมา
เอาเล็กเลยนะ
ตัวนี้ เอา นี่เดี๋ยวนี้
เมื่อ
นี่ไปเด้อ
โยได้
เอานี้นะหลอด
ตอกนะ
มามาจับจ้า
แน่นแล้ว ต่อคล้ายบาทแล้วมันเล็กตะโปนะมันจะกด
อืมอืม
เอาลองปีนมึงเด้อฮะสมโอ
ลองดู
ปีนมึงเด้อ
ปลดไม้ปลดไม้ปลดไม้
แงดอืม แงดงัด แงดงัด
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย
งัดงัดบ่ได้เด้องัดบ่ได้เด้อเอาลองมึงดู
ก่อน
งัดไปจักดอกอันนี้โอ้ยอย่า
เอาลวด
เอาลวด
ไปได้ไปแกะ
แล้วก็จะฆ่าตัวลง ไป
ได้บ่
โอเค
ได้
โอเค ถ่ายแล้ว
อืม
ตัวนั้นนะห้าไม้ห้องเอาตัวหนึ่งนะ
นี่นะ ใครออกมาหอดพี่ก็ได้
บ่มันใครออกนอกบ่ใครเข้าในเลย
เข้าในเข้าใน
ไปเขาไหน เขาใน
เออใครเด็ด้
ไม่ตู
อะ
เจ้าจะปะจะปะมัน
โอ้ ย
จะนอน
ใครเขาในแล้ว
เดี๋ยวเอ้ยมันงามได้ออกนอกเอะอะให้เขาเจ้าไปหัว
บ่
เอ๊ะบาด
ออกเข้าในเจ้าก็ง่ายมาตีเลยทางนอกมันสิได้อยู่บ่ล่ะลองง่ายดู
บาดโอ้จอด
อ่านนั่นนั่นนั่นชีวิตได้บัดนี้อ่านนั่น
นั่นนั่นนั่น
มันโกงแล้ว
นั่น
ยังกบ
เจ้ามันสิโกง
ก็ยังว่ามันบ่แม่น โอ้ยเข้าใน เออ
ได้
วางแผนถูกต้องแล
นี้ได้ชุดตัว้นี้นะ
ว นั่น ถูกแล้วบ
ไปเอาตั่วนี้บาดนี้
โอเคแล้วบ่เออได้แล้วไปตัวนั้นต่อบาดนี่
โอเค
เอาตัวนั้นขึ้นมาจึกจัก
มาโอ้มาพี่ระวังมานะ
ไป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 พา
เออเออ
เอาปืนมาใส่บัดนี้
เอาตัวเก่านะ
มือกับมือ
ยกยก
ก็ห้องขึ้นเลย
เอาไหม
รักรักไปหัว
ลักผู้อย่าไปเฮ็ดนั่นน่ะ
เอามาโอ้พี่
แล้วให้เป็นตู้มัดเอา
คือคือเผาเอาออกจ้ะ
เอาไปเอาออก
เจ้า เจ้าเอาลวดมัดซะก่อนเด้อ ลวดหัดน่ะ สมโอ
ปกติปลดออกจะเราเอามัดไปโดนแต่
เออ เอาครับ ประตูที่สองบาทพี่น้องเอ้ย
มันจะบอก
ตัวนั้นแล้วเรียบร้อยแล้ว
นั่นจะติ้ง
อืมคุณนะทางคุณนะ
อืมอยู่นู่นมาไล่อยู่นู่นมาไล่
สุกมาหา อืม
เออ
อืม
จับให้หน่อยนะ ยับลงอีก
แล้ว
ยับลงอีก ได้ไม่ได้ยับลงอีกก็ได้
บ้า สองอันเนี่ยลง
ยับลงหอดพี่
ทำกันเลย
นี่
มันจะติดกัน
หมดติด
เบิ่ง
นี่
มันก็เจาะกันเลย
หมดเจาะ
เออได้แล้วล่ะไอ้
พอ
เห็นเที่ยงนี่นะไอ้น้องจะพาไปออกไป
เบิ่งให้มุมไม้เออมุมไม้มันเลิกมันตื้นเบิ่งแน่ แล้วมันสีกได้
ยังไม่หนึ่ง
อืม
เออมือ เออ
อืม
ทำเพิ่นแล้วบ่แม่นว่า
อืม
นั่นได้เป็นแฮนเมื่อไกล
เอาตอกตอก
อุ้ย เออ
อืม
แล้วมันจะเป็นหยัง เอาตะปูโลดนะ
เอาไปเลย
เอาตะปูโลดมันจึงอยู่มันจึงบ่เอ็นยินบ่มันจึงบ่หนักลง
เอาเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
ตองแล้วแหละ
อืม อืม
ยินป้านี่แหละ
มึงงัดบ่ล่ะมึงงัดบ่ เห็นมันอยากโยะเห็นบ่
โอ้โอ้
เออ
อัดอัดมาสองอันเลย
นี่ได้แบบรัก
เฮ้ย เอ้ย
ใส่สูนี่นี่แต่
เอาลักใส่ ลักกลางใส่เนาะ
ใส่ใส่แบบแบบขนาดตัวนี้บ่
อืม เอาเจ้าสิเปิดเบิดสองหมดแต่ละมื้อเขาจะเปิดเบิดสองก็เปิดเบิดฮะ
บ่แล้วเปิดอันเดียวพอเปิดครั้ง
ถ้าว่าเปิดอันเดียวเจ้าคุณลักใส่หั่น
แต่ตัวนี้เนาะ
อืม
มื้อหน้าจังใส่ก็ได้
พอเลยกอดกับอัน
โดย มื้อหน้าจังใส่ก็ได้มันมันสาบแม่นวนเด้
ล็อกกุญแจไว้
<laughs> เฮ็ดเองก็ได้
เออนั่นแหละบอกไว้
โดย โดย
เอาไล่แล้ว
โดย
ทั้งเมียนมาให้เขามา
ฮะ
จะหน่วงนะ ปูนมันบ่แห้งนะ แต่แล้วเราต้องเทใส่ตรงนี้
เพราะว่าทางนี้มันเจ็บคักเนาะทางนี้เนาะ
โดย เดี๋ยวผักเขาต้องได้มัดอีกได้บัดนี้
อืมเจ็บคัก อันนี้บ่ยามันดอกมันเป็นน้ำอันนั้นเด้เป็นน้ำต้นเสาอันนี้
โดย
เสามันเนื่องลงทางใต้พอ เสาเสาอันนี้เป็นแบบแล้ว
โดย
เสาอันนี้แบบเบี้ยว เสาปูนเบี้ยวไม่เที่ยงพี่น้องเลย เอาได้ละละละเอ้ยซ้ำนี่ งามหลายบาทนี่
เทียบเทียบสร้างแล้ว
สมบูรณ์เลย เออ
เทียบสร้างแล้ว
ซ้ำนี่แล้ว ครั้งแรกได้พาเห็ดประตูนี่
โดยนั่นแหละคิดแต่ร่นได้คิดได้เฮ็ด
เออ คิดแต่ลนนะว่าซั่น
โดยไปเบิ่งยังนะเบิ่งตัวนี้แล้วยังคงได้นั่นว่า
อืม อืม
ว่าคิดนะ
ได้แล้วซ้ำนี่ก็
เบิ่งไปนั่งเบิ่งไปเฮือนนั่งเบิ่งประตู ว่าเพื่อสิมาบากอีกว่า
อืมเพื่อสิเฮ็ดอีกจะสิเอาตัวใดใส่ตัวใด
นั่นแหละคิดนะแล้ว
อืม จื้อไว้บัดนี้เฮ็ดประตูประตูก็สิประมาณนี้แหละ
เออ
มันก็บ่ได้ยากหรอกแม่ตู้เอ้ย เฮาคิดก็ว่ายากอยู่
แม่นเห็น เห็นบ่มื้อนี้เฮาประกอบแล้วเลยเนาะ
อ่า
เฮาเฮ็ดแล้วเลยเฮาเฮาเฮ็ดได้เด้ฮู้ๆเลยเด้ทางมันเนาะ เฮาก็มาประกอบมื้อนี้ก็บ่ได้ยาก
อืม
บัดนี้หาเอา
เป็นสร้างเบิดทุกคนนี่แหละ ส้มโอดอดหญ้า
บัดนี้หาเอาเฮ็ดเอง
จักอาวอาวก็เป็นช่าง
ทางตอก ทางตัด
อืม มีแต่หาโซ่มาคล้องไว้เด้อ หาโซ่คล้องไว้
ได้ได้แล้วโซ
หือ
โซได้แล้ว
โอ้โซ่ได้แล้ว
โดยโซแต่
เป็นได้เมื่อยบ่มื้อนี้
โซตะกี้พุ่น
เมื่อยคือเก่า
มี
โอ้เฮ็ดแนวใดสิสิได้แข็งแรงจ้ะบัดต้มไก่บ่ <laughs> เอาต้มไก่ฉลองประตูใหม่ได้ <laughs> ถ้าต้มไก่แม่นวลบ่เมื่อมื้อนี้ ฮะต้มบ่ <laughs> เอาแนวมึงหน้ากันว่าน่ะ <laughs> เอาให้ว่าต้มแม่นวลสิบ่เมื่อสินั่งกินเนี่ยก็ค่ำก็นอน
ยัง เพื่อนก็มีเนาะ
<laughs> เออเพื่อนก็มีเนี่ยเด้ ฮะหรือว่ามีบ่นอนให้แม่นวล
มี
มีเออมีก็คือนั่งก้มหน้าอยู่ซะ
บอก บ่กล้าคั่วไก่เลยเนาะ
<laughs> กลัวไก่เป็นอยู่บ่
คั่วไก่ไปคั่วไปได้เด้อว่าแล้วเนาะ
หืม จะสิเอาหยังออกก่อนบ่
เดี๋ยว
อืม
สิสิลกขนทั้งหัวจะสิลกทั้งตูดมันก่อนบ่ เออ เอาแล้วทั่วแล้วล่ะถือว่าโอเคแหละส่ำนี้นะเฮาบ่แม่นช่าง
โดย
เออพอได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคงามแล้ว
โดย
อืม เป็นได้หลอกพื้นหลอกไผทางในเฮือนผมมีใช้บ่แม่ตุ
บ่ มีเอาในห้องน้ำแล้วมาใส่ไปเข้าห้องน้ำแล้วย่านจะแยงตีนอีกบัดนี้
บ่
โอ้เจ้าคือบ่เอาเพลงโซลาร์เซลล์ตัวใหญ่นี้เข้าในค่ะ
ก็ เอาเข้าในพุ่น
เออ เอาตัวหลังบ้านตัวใหญ่น่ะมาหน้าบ้าน
เออพัดบ่เห็นห้องหลังบ้านมันไกลอยู่ดังบ้านบ้าน
หืม
ไกล
ย้านบ่
ย่านแล้วย่านอันที่ว่า
เอา
บ่ได้ย่านคนขี้รักเนาะ มันบ่หงทันเด้ เห็นบ่ตะกี้เพิ่นเว้าดอก โอ้
โอ้เว้าได้แม่ตู้เคยอยู่นำแสงสว่างแล้วอันนี้
โดย
เออ
บัดนี้เครื่องปลูกเฮานี่บัดนี้ตัวไก่เฮานี่
อืม
บัดโตเอาโตอยู่ในห้องน้ำแล้วมาใส่
อืม
บ่ได้เห็นห้อง
บ่อันเฮา ว่าสิซื้อมาให้อยู่หลอกไผนะถ้าว่าบ่มีว่าอันอันนี้ดอกไผ่ข้างในนี่คือเป็นดอกไผ่ห้องน้ำเนาะ
โดยเอาอยู่ห้องน้ำ
อืม มีแต่ซื้อมา
แบบ
ดอกหนึ่งบ่
โดยแบบว่ามีสายกลับนี่คือแบบนั้นมีสายกลับเฮาสิ
อืมแต่ว่าในตู้พี่บัดบ่ได้โยกย้ายให้เนาะ
โดย
เออๆๆ ถ้าว่าเข้าในเรือนถือว่าจ้างใหม่ก็ถือว่าประมาณนั้นแม่ตู้เอ้ย
โดย
เออๆ
มีแต่ว่าเพิ่นว่าคันได้หยังแล้วแล้วจังเดินเขากับลักอันหยังสายไฟไปทางนี้
อืม
เลยสิยกสายไฟนี่เกี่ยวพุทธมาเอาตัวพุ่นมาพี่
อืมๆๆโอ
สร้างว่า
้
สร้างไฟฟ้า
โอ้ อืมๆๆ
อันนี้ก็
อันนี้ก็ต้องถามเพิ่นอีกทีหนึ่งเนาะถ้าว่าเพิ่นว่าเออถ้าเข้าใหม่ก็เสียเงินอีกเท่านี้เท่านั้นก็
โดย บัดมือสรุปเข้ามาในตูบนี่ก็พอเสียง
อืมอืมๆ
ซื้อได้ก็พอเสียง
อืมๆๆๆ
ไปซื้อกัน แต่ว่าไผ
เอาเรื่องนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
เออๆเราก็ยังบ่มีงบเรื่องว่าไผพื้นหั้นนะ
โดย โดย
เราก็ถามเจ้าก็รู้โตนเจ้าอยู่แบบว่า จั่งใดมันเนาะแล้วแล้วบัดไผพื้นแบบบ่สะดวกใช้หั้นนะเออ
โดย มานอนจะเบ็ดกะเชียนยานนี่
อืมอื
<laughs> มันอื้อตื้อเด้เนาะโอ
มๆๆ อืมๆเอาอยู่ไปก่อนแม่ตู้เอ้ยเออๆค่อยเป็นค่อยไปเฮ็ดจั่งใดเราก็บ่จักสิว่าบาดนี้
โดย โดย
มันก็ใช้เงินหลายเติบได้ถ้าว่าโยกย้ายไผแต่พู้นมาพี้ก็ได้เนาะ
โดย
เออเฮาว่าย้านคิดว่าส่ำนั้นแล้วเพิ่นเอาลงส่ำนั้นแล้ว
มีแต่เด็กแบบเดินบัด
แม่นแม่นเดินสายไฟก็คือแบบว่าต้องจ้างเพิ่นอีกทีหนึ่งหั้นแหละ
อย่างเวลาก็บ่ฮู้ตัวนี้ก็ได้ขนมก็บ่ฮู้คือกันตัว
เออๆ อืมๆๆเอาจั่งใดค่อยว่ากันเนาะแม่ตู้เนาะเออเอากลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย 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 โดย
โดยเอา
สบายด
โดยสบายีดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณขอบคุณกับแม่นวลเด้อ
โดย
ใจเด้อแม่นวลที่มาซอยขาน้อยเฮ็ดผักกระตู
ขอบใจหลายๆเปิดประตู
ก็ขอขอบคุญขอบคุณนำแม่นวลหลายๆที่มาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลาน
อืม
ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อแม่นวลไปทางใดขอให้คนนับหน้าถือตาเด้อ สาธุ
คำลังไหลเขาร่ำให้รวย
โดยเอาสาธุฮะ
พรหลอด เป็นบ่ให้พรแม่นวล
อวยพรให้แม่นวลบ่
จะสิยิ้ม
เอา
เขียวเอาเบิ่งดูลองเบิ่ง
เอาละแม่
ขอขอบใจหลายเด้อแม่นวลที่มาเฮ็ดผักกระตูให้ข้าน้อย ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อ สาธุ
ตลอดปลอดภัย
โดยเอากลับป้าเด้อเออเอาอยู่ดี
เพื่อนเทินซาน โดย
โดย
มีแฮงเช่นกันสบายดี
โดยสบายดี
สบายดี
โดยนะพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละเนาะก็ถือว่างามแหละสำหรับสาวนวล
งามแล้วเทียบสร้างอยู่แล้ว
อ่าแบบอ่าถาวรแหละเนาะเพราะว่ามันไปนี่มาหันก็สิได้สำบายแน่ทางเราก็ได้อ่างัวแบะก็สิบ่ได้หม่นอีกเครื่องปลูกเครื่องพังเฮ็ดไว้หั้นแหละเนาะถ้าบ่มีเงินอีกหลายผ้าหลายพลอ่าถ้าเพิ่นต่อเติมอีกก็เปลี่ยนโฉมใหม่เนาะพี่น้องเอ้ยอ่านี่ก็ประมาณนี้แหละเนาะโดยเอาจังใดคลิปนี้ก็ทางสนองกาสิได้กลับบ้านกลับซองพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนบาดนี้เนาะตอนนี้จักโมงก่อนนี่โอ้สี่โมงยังเกือบฮอดขวบเก้า <laughs> โดย
สาสานำไปสื่อบรรทับ
โดยโดยอ่ะจังใดคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี